สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเปิด กล่อง gift box เนาะ gift box ที่ฟาร์มจาก quest มา ที่ฟาร์มจาก quest มา100กล่องนะครับ ฟาร์มจากดันเนาะ100กล่อง อ่ะอันนี้กล่องหนึ่ง gift box แล้วก็99กล่อง gift box นะครับ โอเค100กล่อง ก่อนอื่นต้องเก็บของเก็บอะไรก่อนนะ ว่า เก็บก่อนเนาะ โอเค100กล่องนะครับผม เราหาที่นั่งก่อนเนาะอ่ะเราขายที่นั่งแบบ ริมน้ำเลย เสียงดัง จะนั่งอยู่แถวๆนี้แล้วกันนะครับ บล็อก100กล่องนะครับผมไปเลยแล้วกัน1กล่อง2 3 4 5 6 7 9 10โอ้ ดูนะ gift box 100กล่องนี่ก็ประมาณ550,000นะครับ 550,000เนาะเพราะคนรับตอนนี้เป็นรับ 505,500เนาะคนรับอยู่ 5,500 ผมว่าถ้าเปิด100กล่อง ถ้าได้ต่ำกว่า500,000แล้วกันอะ ถ้าได้ต่ำกว่า 500,000 ก็น่าจะ เจ๊งนะครับต่ำกว่า 500,000 ก็จะเจ๊งเนาะ เอาละดูแล้วกัน เราได้กล่องอุปบล็อกมาอีก2กล่องนะครับ เราได้อุปบล็อกมา2กล่องเนาะ แล้วก็เราได้ gift box มา19กล่อง นี่ผมว่ากล่องอันนี้ ได้โอมาประมาณ3กล่องนะครับ เดี๋ยวเราเปิดหมดเลยนะได้หนังสือมา ได้ซานต้าโพลิ่ง1ใบนะครับ แล้วก็ของบอสเนาะ อะไรแล้วก็ได้ทองมานะครับทองมา2ก้อน2ก้อนนี่ประมาณ 200,000 ละผมว่ารอบนี้ก็น่าจะคุ้มนะครับในการเปิดเนาะ อ่ะเอาเป็นอุปบล็อกอีก2อัน แล้วก็ gift box 19นะครับแล้วก็ โอพูบ็อกนะครับเอาเปิด gift box ก่อนแล้วกัน19กล่องนะครับ เมื่อกี้เหมือนได้เห็นได้การ์ดอะไรด้วย โอเค ได้การ์ดซานต้าโพลิงมาอีกใบนะครับ แล้วก็เปิดเป็นอูบูบ็อกนะครับ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย ก็เปิดอันนี้เป็น3กล่อง เฮ้ย มือ แฮนด์กอสนี่น่าจะแพงอยู่นะ แล้วก็ บล็อกอีก3กล่อง ผมว่าทั้งหมดโยนร้านเนาะ อันที่คาดว่าน่าจะโยนร้านได้นะครับ โยนร้านขาย ว่าที่มันมีราคาเนาะ อันนี้น่าจะทำ quest แน่นอน เราขายไม่ได้อยู่ละอ่ะ ขยะ ขยะ หนังสือนี้นะ เดี๋ยวเราส่องนะครับ แล้วก็ธาตุเนาะ ครั้ง ก็ธาตุนะครับ ฮีโร่เก็บไว้แล้วกัน ไว้ใช้ ก็ขายไปกันด้วยกันได้อะ กระจก แล้วก็ดอกกุหลาบนะครับ หลังจากนี้ผมจะโยนขายหมดเลยนะ พวกสีพวกอะไรก็ขายให้หมดครับ 2กะรัต นะครับ ทองนี่ก็ขายเนาะ ลองโยนร้านนะครับ อ่ะ ผมว่าถ้าทั้งหมดก็ประมาณเท่านี้นะครับ 5,550,000 เนาะ ใน OCDC ก็ ผมว่ามาคุ้มอยู่นะ ถ้าเราไปขายอ่ะ เอาลิไปขายข้างนอกเงี้ย เอาลิไปโยน เนี่ยอ่ะ ไปโยนข้างนอก แล้วก็ อันไหนที่ขายข้างนอกได้อ่ะ เดี๋ยวก่อนขายแล้วกัน เดี๋ยวผมไปไล่ขายให้หมดเลยกัน ว่าได้เท่าไหร่เนาะ อันที่เขารับอยู่แถวๆนี้นะ 898043 ฝากไว้ ว่าเราลองไปดูแถวๆนี้ก่อนนะครับ ผมว่าแค่เมื่อกี้ก็น่าจะคุ้มแล้วนะ 20,000 กว่า 30,000 ถ้าเราไม่เปิดกล่องต่อนะ ถ้าเราเอากล่อง อันเนี้ยมาโยนนี้เลยอย่างเงี้ยอ่ะ สตีลอันละ 1,700 แต่ผมไม่ขายหรอกนะ ขายพวกที่มันไม่ได้ใช้ครับ 1,100 อัน 1,700 ดีกว่านะ อ่ะรังผึ้ง 3,000 อ่ะ เราไม่ได้ใช้อยู่ละ สตีล 1,200 สตีล 1,200 ป่ะ ที่สตีล 1,200 ป่ะ อ่ะ สตีล 1,200 แถวๆนี้แหละ ไงสตีล 1,200 ใช่ร้านนี้เมื่อกี้เราดูเนาะ ก็ น้ำใหญ่ลมใหญ่ น่าจะเหลือเท่านี้นะครับ เหลือเราก็ขายทิ้งนะ แหลกแหลกแบบแหลกจัดเพราะว่าผมอัดคลิปด้วยเนาะ ร้านขายเลยรีบขายเลยแล้วก็เราจะดูว่าประมาณเท่าไหร่นะครับ แบบรีบขายเลยอันที่ไม่ได้ใช้อันที่ใช้แล้วก็ถือว่าคุ้มกับเรานะ นี่น่าจะขายได้อยู่ ออกมาได้ 1,300 ใช่ป่ะ การ์ด2ใบพวกธาตุพวกอะไรอ๋อบูขายทิ้ง3กะลัด1อันแคนดี้อ่ะ ผมขายโกอะไรขายหมดเลยนะครับ อันที่ไม่ได้ใช้ก็ขายนะ อันที่ใช้ก็เก็บไว้ ขายไป2กะลัดเพร์ล เค้กเคิร์กก็ขายไป แลกกิวนี่ผมว่าอุ้ยแลกกิว จะขายได้อยู่นะ2กะลัด พวก ไฟพวก โอเซน เนี่ยอันนี้น่าขายได้ครับแล้วก็อ่ะ ประมาณนี้นะครับ 500,000 530,000เนาะ ก็ รวมราคา เล็กน้อย อ่ะอย่างที่ว่าก็น่าจะเป็นหนังสือไดอารี่ของนี่แหละ ซานต้าโพลิ่งนี่ขายก็น่าจะประมาณ 20,000 อ่ะ 20,000 ก็ ว่าพวกนี้ก็ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่ผมว่าคุ้มอยู่นะในการลุ้น เราขาดทุนไปประมาณ 20,000 เนาะ 20,000 ถ้าซานต้าโพลิ่งเราขายออกก็น่าจะคุ้มครับ เราน่าจะคุ้มตอนกดกล่องเมื่อกี้ถ้าเราได้เอาพวกนั้นไปโยนต่อผมว่าน่าจะคุ้มครับ ย้ำนะว่าเอาไปโยนต่อนะครับงั้น ขอบคุณเท่านี้นะครับ100กล่องได้ประมาณ 530,000 ครับถ้ายังไงก็ไม่อยากลุ้นไม่อยากอะไรก็ โยนคนรับก็น่าจะได้ 550,000 นะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับผมครับไปละ